ศิวนันท์มีดหมอสวัสดีค่ะ วันนี้จะมา รีวิวมีดหลวงพ่อกลวย วัดโฆสิการาม จังหวัดชัยนาทให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ค่ะ วันนี้มีดอิโต้เล็กๆค่ะ ค่ะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ค่ะ ขนาดก็ 6 นิ้วนะคะ
นำมาวัตถุมงคล
รวมด้ามและฝักค่ะ
ของพระอมตะเถราจารย์
ค่ะ มีดหลวงพ่อกลวยเล่มนี้สวยงามมากนะคะ ค่ะ สำหรับพกพาได้เลยนะคะ เฉพาะใบก็3 นิ้วนะคะ ค่ะ สวยงามค่ะ กันก็แน่นนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ค่ะ
โทร
ค่ะ ท่านไหนที่เคารพและศรัทธานะคะ
09799991983
ก็ทักทายกันเข้ามานะคะ ค่ะ
1983
เก่าเดิมๆเลยนะคะ สวยงามค่ะ ค่ะ ไม้ก็เป็นไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นไม้พยุงนะคะ ทั้งด้ามและฝักนะคะ ค่ะ สวยงามค่ะ
เห็นไลน์ 097999183.
ท่านไหนที่เคารพและศรัทธาก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ พูดคุยกันได้นะคะ ค่ะ เป็นมีดอิโต้นะคะ เฉพาะใบก็3 นิ้วค่ะ ค่ะ สวยงามค่ะ ค่ะ ท่านไหนที่ศรัทธาก็ ทักทายกันเข้ามาที่ 063 139 4897 ได้นะคะ ค่ะ ศิวนันค์มีดหมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ สวยงามค่ะ ขอบคุณค่ะ